อัมพร หญ้าผานะคะอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะเธอคลอดบุตรชายคนแรกนะคะพร้อมตั้งชื่อน้องสิงหาตามเดือนเกิดในเดือนนี้และเธอยืนยันจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่หากบุตรชายจะเจริญรอยตามเป็นนักวอลเลย์บอลเหมือนพ่อกับแม่ค่ะ ถือเป็นข่าวดีเลยนะคะสำหรับอัมพร หญ้าผาหลังจากตัดสินใจใช้ชีวิตกับสมพรวรรณประภาอดีตนักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของสโมสรทรีบอร์ดแบนนครนนท์เพราะว่าล่าสุดนั้นอัมพร หญ้าผาอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคลอดบุตรชายคนแรกเมื่อกลางดึกของวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะซึ่งแม้จะคลอดก่อนกำหนดนะคะแต่ว่าเด็กน้อยสมบูรณ์แข็งแรงดีวันนี้มีวรรณาบัวแก้วนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอดีตเพื่อนร่วมทีมมาให้กำลังใจด้วยค่ะ อัมพรนั้นตั้งชื่อเล่นบุตรชายว่าน้องสิงหาตามเดือนเกิดนะคะและตั้งชื่อจริงว่าเด็กชายวายุวรรณประภาส่วนอนาคตนั้นหากน้องสิงหาอยากจะเป็นนักวอลเลย์บอลเหมือนพ่อกับแม่เธอจะสนับสนุนอย่างเต็มที่พร้อมยืนยันว่าแม้จะอำลาทีมชาติมามีครอบครัวแล้วแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะติดตามผลงานของเพื่อนๆค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม คือตอนนี้คือคนติดตามเยอะมากตั้งแต่คลอดน้องอะค่ะ ก็ กระแสน้องดีมากค่ะ ก็อยากจะขอบคุณจริงๆอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ยังไม่ลืมอัมพร หญ้าผา แล้วก็ตอนนี้มีน้องสิงหาเข้ามาก็มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นค่ะ
อืมค่ะตั้งใจอยากจะให้ลูกเดินตามรอยเราไหมคะในการเล่นวอลเลย์บอล
ก็ แล้วแต่เขาอะค่ะ ถ้าเขาอยากเล่นหนูก็ สนับสนุน แต่ถ้าเขาไม่อยากเล่นก็ปล่อยให้เขา
เป็นกองเชียร์
ใช่ค่ะ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะลูกก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติน้ำหนักประมาณ3กิโลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยของเด็กไทยนะครับเด็กไทยก็จะมาเรียก3กิโล3โลกว่านะครับแล้วก็แม่นี่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพการเดินการออกกำลังกายเขาก็คงปกติได้ในไม่ช้านี้แหละครับ
สำหรับอัมพร หญ้าผาเจ้าของฉายาเจ้าแม่ไหลหลังหรือว่าเสิร์ฟสั่งตายนะคะปัจจุบันอายุ 30 ปีค่ะติดทีมชาติครั้งแรกตั้งแต่ปี 2540 ในตำแหน่งมือตบบอลเร็วเคยร่วมทีมชาติไทยคว้าแชมป์เอเชียเป็นสมัยแรกในปี 2009 และคว้าอันดับที่ 4 ศึกเวิลด์กรังปรี 2013 ก่อนจะประกาศอำลาทีมชาติเมื่อปีที่แล้วกระทั่งแต่งงานมีครอบครัวและมีบุตรชายค่ะ